สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยกับช่องหยกDrummer Music นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหนังกลองกันใหม่นะครับ หนังกลองเก่ามันแตกแล้วนะครับ
หนั งอะไรครับ
หนังกระเดื่องครับหนังเบสดัม
หนังกระเดื่อง หนังกระเดื่อง วันนี้สั่งที่ไหนมาครับ
จาก Lazada ครับ
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยครับ
เนี่ยครับ ยังไม่ได้แกะเลยครับ
ขนาดเท่าไหร่ครับ
22 นิ้วครับ
บอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
22 นิ้วครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
680 ครับ
680 ครับผม
ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ไหน ของเดิมมันเป็นยังไงครับลูก
มันแตกแล้วครับ เหยียบจนแตก
โอ้โหเหยียบจนแตกแล้ว
ครับ
โผเลย ทำไมมันถึงแตกล่ะครับ
เหยียบดังเกินครับ
อันนี้คือใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ
ใช่
วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนหนังกระเดื่องนะครับ หนังกระเดื่องที่เราสั่งมาครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูหนังกระเดื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะกันเลย เพิ่งสั่งมาเมื่อวานนะครับ
สั่งเมื่อวานวันนี้
มาเลยครับ
ได้เลยใช่ไหมครับโอ้โห
ครับ
แสดงว่า 24 ชั่วโมงเองก็คือได้เลยใช่ไหมครับสั่งเมื่อวานตอนเที่ยง
ครับ ใช่
ตอนเที่ยง วันนี้ตอนบ่ายได้เลยก็คือกี่ชั่วโมงนะ
24 ชั่วโมง
ไม่นานใช่ไหมครับ
ไม่นานครับ
ไหนดูยี่ห้ออะไรครับที่สั่งมา เป็น
นีโม่ครับ
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยครับ โชว์ 22 นิ้วนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
โอเค การห่อดีไหมครับ การห่อการส่งของ
ดีครับ
Lazada การห่อดีไหมครับ ของทางร้านที่ห่อมา
เยี่ยมครับ
เยี่ยมเลยใช่ไหมครับ หนังกลองมี ไหนขอดูหน่อยครับ ม
เป็นหนังสองชั้นครับ
ีห่อมาแล้วมีความเสียหายไหมครับ
ไม่
ไหนโชว์ให้เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่จะสั่งนะครับ
น่ามีครับ
มีความเสียหายไหมครับ
ไม่มีครับ
ตรวจสอบแล้ว ตรวจสอบแล้วไม่มีความเสียหายเลยนะครับ สภาพ 100% เต็มนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองมาใส่กันดูนะครับ
ครับผม
ก่อนแรกต้องเดี๋ยวถอดอันนี้ก่อนนะครับ
ครับ ส่วนคนนี้เป็นอะไรครับเนี่ย คนนี้เป็นตัวอะไรครับเนี่ย อุ๊ย ตัวอะไรครับเนี่ย ตัวอะไรคะ
ตัวยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น โอ้โห ยูนิคอร์นมา อันนี้มา ยูนิคอร์น วันนี้ยูนิคอร์นมาทำอะไรคะ ยูนิคอร์นมาทำอะไรคะ ไหนมองกล้องหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ น่ารักจังเลยยูนิคอร์นตัวเนี้ย อุ๊ย มีเขาด้วย จับเขาหน่อย ติ้วติ้วติ้ว ครับ เมื่อกี้ลูกสาวนะครับ ลูกสาว ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
หญิง
น้องหญิงเหรอคะ โอ้โห เรียนป.อะไรคะ
ป.1
ป.1 ทำไมไม่ไปโรงเรียนคะลูก
หยุด
ทำไมถึงหยุดล่ะคะ
มีโควิด
โควิดระบาดรอบ
2
อย่างนี้อยู่บ้านต้องทบทวนหนังสือไหมคะ ทบทวนใช่ไหมลูกคุณครูมีการบ้านให้ใช่ไหมคะ
มีก็ทำบ้าทำรถ
ทำ อ๋อทำรถอะไรคะ
รถ เออ อะไรไม่รู้
รถ จากไม้ไออะไรนะไอศครีม
จากไม้ไอติม
โอเคเอาไปดูพี่หยก พี่หยกถึงไหนแล้วครับ
เหลืออันเดียวครับ
พรุ่งนี้ ถอดเสร็จพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับ เอ้ย
เฮ้ยพรุ่งนี้เลยครับโอ้โห
อันเดียวครับ
ครับหนังกองสั่งมาเร็วมากเลยนะครับ เร็วมากเลยครับแต่หยกบอกว่าจะเปลี่ยนหนังกองพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับมันนานไปหรือเปล่าครับหยก นะครับดูการเปลี่ยนหนังกองของ นี่ผมไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ พ่อไม่ได้ช่วยอะไรนะครับนี่เป็นการเปลี่ยนหนังกองครับ
หนังกลองเก่าออก
อันนี้หยกอยู่ปออะไรครับบอกไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยเผื่อผู้ชมเขาเห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เขานึกว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วเงี้ย
ป .4 ครับ
นะครับ
ป.4
อยู่ป.4 โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียน
มองกล้องหน่อยครับมองกล้องก่อนครับ โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินบ้านค่ายวัดใบกอง
จังหวัดอะไรครับ
ระยองครับ
อ๋อจังหวัดระยองอยู่ชั้นปอะไรครับ
ป.4 ครับ
ป .4 ครับโอ้โหทำไมตัวใหญ่อย่างนี้ล่ะครับกินอะไรมาครับ
กินหมูไปตัวหนึ่งครับ
กินหมูอันนี้ทำอะไรครับเมื่อกี้ทำอะไรบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
นวดหนังกลองครับ
อ๋ออันนี้เราใส่ไปเราต้องมีการนวด นี่
ให้หนังมัน
คือกดอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาเรียกว่านวด อ๋อให้หนังมันทำไมครับ
เสียงเพราะครับ
ให้มันขยายตัวเหรอครับ
ครับ
เหมือนนวดให้มันยืดใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห นี่ไม่ธรรมดานะครับดูการเปลี่ยนหนังกองเอาละครับต่อไป จะประกอบเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ข้างในคืออะไรครับมุ้งเหรอครับ
หมอนครับ
อ๋อหมอน อันนี้หมอนนี่ ขโมยใครเข้ามาครับ
ขโมยแม่มา
ขโมยแม่มา แม่ดุไหมครับ
ไม่ครับ
แม่ไม่ดุครับแม่ตี
ไม่ทำอะไร
นะครับ ไม่ทำอะไรเลยมองเฉยๆ
ครับ
นี่ครับอันนี้กำลังใส่อะไรครับบอกเพื่อนๆหน่อยเผื่อคนที่เขา อาจจะยังไม่เคย ที่เขาอยากจะลองเปลี่ยนด้วยตัวเองนะครับ อันนี้คือตัวอะไร
ไม่แน่ใจอะครับ
ตัว ตัวล็อกมาเหรอครับ
น่าจะใช่นะครับ
มีทั้งหมด10 ตัวหรือเปล่าครับ
น่าจะนะครับ
จำไม่ได้แล้วมันเรียกว่าอะไรพ่อก็ลืมแล้วตอนที่เราสั่งกองมามันบอกอยู่ว่า
ไม่ได้นับ
อะไรนะพ่อจำไม่ได้ละ
ตอนนี้เราจะทำให้มันให้รอยย่นมันหายไปนะครับ
นะครับ นี่ครับดูนะครับ ดูจากภาพ มุมสูงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลอง ใส่เปลี่ยนเสร็จแล้วเราจะลองดูเลยใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวลองเหยียบดูครับ
เทสเสียงดูใช่ไหม เดี๋ยวลองขึ้นไปเหยียบเลยไหม
กระเดื่องเหยียบครับ
อ๋อเอากระเดื่อง ไหนกระเดื่องเตรียมไว้ยังครับ
ใช่ครับเตรียม
อ๋อกระเดื่องตัวนี้
CMC
เป็นของที่ ติดกับชุดที่เราซื้อมาตอนแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นของ CMC กระเดื่องเดี่ยวใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะลองเทสเสียงดูเลยนะครับแต่ สภาพนี่ 100% เลยนะครับใครที่จะสั่งนะครับโอ้โห บอกได้เลยครับว่าแพ็คของได้ดีมากครับไม่มีความเสียหายเลย คุ้มครับคุ้มตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับหยก
680ครับ
ครับ680นะครับ เยี่ยมมากนะครับ อันนี้นิ้วหรืออะไรครับทำไมมันอ้วนจังเลย
<laughs> นิ้วครับ
นิ้ว <laughs> อ้วนตันเลยนะครับตัวนี้ เรานะ ก็ต้องขันแบบ
รอ
สลับกันใช่ไหมครับทะแยงเราจะไม่ขันแบบด้านใดด้านหนึ่งให้ตึงไปเลยนะครับ
ครับ
จะขัน แบบทะแยงนะครับ ครับเพื่อให้มัน balance นะครับ ขันแต่ขันไปก็จะลืมหลงนะครับว่า เราขันตัวไหนไปบ้างแล้วนะ <laughs> สุดท้ายก็คือมั่วนะครับแต่สุดท้ายเราก็จะมาปรับเอานะครับ
ยังไม่ได้ตั้งเสียงครับ
ครับเราก็ มาปรับเสียงตอนสุดท้ายที่เราทดสอบเสียงด้วย กระเดื่องนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ใช้เวลาหน่อย
ตัวนี้เราใช้เวลานานไปไม่รู้ คือท่านผู้ชมเขาอาจจะเปลี่ยน ไปดูช่องอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ครับแต่จริงๆแล้วคนที่เคยเปลี่ยนก็จะเข้าใจนะครับว่ามันต้องใช้เวลานิดนึง อันนี้ครับ คือเทคนิคล้วนๆเลยนะครับตัวนี้ แต่ลอกเลียนแบบได้นะครับ <laughs> ฝึกฝนได้ครับ <laughs> เทคนิคล้วนๆนะครับ
มือใหม่ครับมือใหม่
มือใหม่ครับ มือใหม่นะครับ เทคนิค ไม่ต้องขั้นสูงนะครับก็คือเทคนิคพื้นๆเลยนะครับตัวนี้ ถอดออกแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวช่วงที่เรารอหยกเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวยูนิคอร์นกันครับ ไอตัวนี้ ยูนิคอร์นไปไหนแล้วครับ ยูนิคอร์น อ๋อยูนิคอร์นยูนิคอร์นวิ่งมานี่แล้วยูนิคอร์น โอ้อันนี้คือน้องสาวนะน้องสาวหยกไหนดูเปิดหน้าประชมหน้าที่แท้จริงเลยผมเจ้า อุ้ย สวยจังเลยไหนดูดิ ใส่กลับไปปึ๊บ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่ ไปรบกวนพี่ได้ไหม รบกวนพี่หยก รบกวนพี่หยก ครับมาแล้วครับ ใส่ละ นะ โอ้ตัวนี้สภาพ
เสร็จแล้ว
ไม่ได้เลยครับตัวนี้คือเสียเลยทิ้งเลยอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับลูก
เก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ดู
เก็บไว้อะเก็บไว้ดูเล่น โหแตกแบบ ไม่รู้จะใช้ได้อีกหรือเปล่านะ แต่ตอนที่เรายังไม่ได้สั่งของใหม่มาเราขยับกระเดื่องให้มันสูงขึ้นใช่ไหม
เพื่อให้หัวค้อน ไม่โดนหนังตรงจุดที่มัน
ครับ
ตอนนี้
แตกนะครับ
ตั้งแล้วครับตอนนี้
เสร็จแล้วครับ
ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงแรกนะครับ เสียงสัมผัส ของเสียงแรกนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับกับรุ่นอะไรนะครับกระเดื่อง
รีโมครับ
หนังกระเดื่องรุ่นรีโม ยี่ห้อรีโมดีกว่ายี่ห้อรีโมครับ นะ
ดูคุณภาพของเสียงนะครับโอ้โหราคา
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ตั้งเสียงครับ
680 นะครับ เสียงเทียบเท่ากับ DW เลยนะครับ
นี่นะครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับเสียง
ไม่กล้าเหยียบแรงครับเดี๋ยวมันแตก
ก็ นี่ครับโอ้โหแบบ ผ่านไหมครับลูกผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านก็ถือว่าคุ้มไหมเราสั่งตัวนี้มาคุ้มไหมครับคุ้มกับราคาเท่าไหร่นะครับ
680ครับ
680ครับ คุ้มมากเลยนะครับตัวนี้ ก็
เป็นเด็กอ้วนๆนะเหมือน
ตัวนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วแต่เราก็ต้องไปจูนเสียงอีก
ครับ
ครั้งหนึ่งนะครับให้มันได้เสียงที่มันดีที่สุดนะครับ ที่เราเพาะที่สุด ออกมาครับตรงนี้ก็จะใช้เวลาเยอะเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อ
เป็นกำลังใจ
ครับ เป็น
นะครับ
กำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีครับ